ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วกำลังจะหากระเป๋าสตางค์ใบใหม่สักใบหนึ่งแนะนำค่ะให้หากระเป๋าสตางค์สีที่เป็นมงคลประจำวันเกิด ที่จะช่วยในเรื่องของการเงินและโชคลาภให้กับคุณนะคะ ถ้าคนจำนวนมากเขาใช้แล้วได้ผลดี คุณจะไม่ลองดูหน่อยเหรอคะ แนะนำค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ใช้กระเป๋าสตางค์สีดำค่ะ สีนี้ในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ จะถือได้ว่ามีความเป็นมงคลมากๆในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะ แล้วก็จะไปตรงกับศาสตร์ญี่ปุ่นค่ะ ที่เขาได้ทำมาเป็นสถิตินะคะ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน คนที่มีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามา แล้วเกิดวันอาทิตย์มักจะใช้กระเป๋าสตางค์สีดำค่ะ ซึ่งถือได้ว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์มีความโชคดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของสีของกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลนะคะ ก็จะตรงในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วก็ศาสตร์ญี่ปุ่นด้วยนะคะค่ะ นอกจากความเป็นมงคลของสีของกระเป๋าสตางค์แล้วนะคะ แนะนำนะคะว่าให้หากระเป๋าสตางค์ที่มีลักษณะที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย และยิ่งไปกว่านั้นถ้าคุณเอากระเป๋าสตางค์ของคุณไปปลุกเสกนะคะ ถือได้ว่าเป็นการเพิ่มพลังดีๆให้กับกระเป๋าสตางค์ เพราะเงินถือเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง กระเป๋าสตางค์ก็คือพลังงานชนิดหนึ่ง ถ้าคุณใส่พลังงานดีๆเข้าไปในกระเป๋าสตางค์ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสทางด้านการเงิน เพิ่มโชคลาภ เพิ่มช่องทางทางด้านการเงินมาให้กับคุณนะคะ ค่ะ เราขอแนะนำกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะของเราไม่ว่าจะเป็นสีประจำวันเกิด เรื่องฮวงจุ้ย แล้วก็ในเรื่องของการปลุกเสกนะคะ เราก็ได้ใส่ไปให้กับลูกค้าทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปแล้วนะคะ ในกระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบนะคะ เราได้ลงยันไว้ค่ะ เพื่อเพิ่มพลังงานดีๆ ไม่ว่าจะเป็นยันเศรษฐี ขออนุญาตให้ดูใบสั้นนะคะ ยันเศรษฐีนี้เป็นยันที่มีพุทธคุณในเรื่องของโชคลาภ ค้าขาย เสน่ห์เมตตา เรียกได้ว่าพุทธคุณเด่นชัดมากๆในเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งเราก็ใส่ให้ทั้งใบสั้นแล้วก็ใบยาวนะคะ ถ้าใบยาวก็จะใส่ลักษณะข้างในแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจเห็นชัดเจนหรือเปล่านะคะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ยังได้ลงยันศาสตร์ตัวเลข ซึ่งแน่นอนค่ะ ก็จะเป็นชุดคู่เลขในเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วยันพลังตัวเลขก็จะมีหลายชุดด้วยกันนะคะ แต่เนื่องจากว่าชุดคู่เลข 4289 6395 จะเป็นชุดคู่เลขที่ เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากๆ หลายท่านใช้แล้วได้ผลดีนะคะ เราจึงใส่ยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ให้ ซึ่ง 4289 ก็จะมีความหมายในเรื่องของเสน่ห์เมตตาค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ 6395 ก็จะเป็นชุดคู่เลขในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขาย การติดต่อประสานงาน การ แม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็ช่วยได้นะคะแต่ถ้าพูดในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลอันนี้ขออนุญาตเทียบฐานบุญนะคะเพราะแต่ละท่านจะมีฐานบุญที่ไม่เหมือนกันนะคะขออนุญาตเมื่อกี้ที่เรานำมาออกนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญนำโชคนะคะเราใส่เหรียญนำโชคไปให้ลูกค้าทุกท่านอันนี้เป็นศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะค่ะหลายท่านที่ดูกระเป๋าสตางค์อาจจะมีความรู้สึกเอ๊ะทำไม ตัวเลขกลับด้านกันจริงๆแล้วเนื่องจากเรากลับด้านกล้องนะคะก็เลยจะเห็นเป็นลักษณะตัวเลขกลับด้านแต่จริงๆแล้วตัวเลขก็ไม่ได้กลับด้านเดี๋ยวให้ดูใบยาวนะคะไม่แน่ใจเห็นชัดเจนหรือเปล่าใบยาวเราจะกดทับเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงขออนุญาตนะจ๊ะโอเคจ้ะ ใบยาวจะเนื่องจากของเราเป็นกระเป๋าสตางค์หนังแท้นะคะเราจึงสามารถกดทับตัวเลขเข้าใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะซึ่งเรารับประกันหนังแท้1ปีนะคะเราจะใส่ให้ทั้งหมด4มุมนะคะพิเศษยิ่งไปกว่านั้นค่ะกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราแนะนำให้แจ้งด้วยนะคะว่าอยากได้รุ่นไหนนะคะ อันนี้เราจะใส่ยัน16ตัวนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเพิ่ม ความแรงความเร็วหรือว่าเพิ่มพลังงานดีๆที่จะช่วยดึงดูดเงินดึงดูดโอกาสทางด้านการเงินก็จะมีชุดคู่เลข 4289 6395 และ 159 159 นี่จะเป็นชุดคู่เลขที่มีความหมายในเรื่องของโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะแล้วก็4 4ขอโทษค่ะ93ขอโทษเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ9324นะคะ932ก็จะช่วยในเรื่องของ เสน่ห์เมตตาซึ่งเป็นศาสตร์ชั้นสูงนะคะแล้วก็324ก็ช่วยในเรื่องของเสน่ห์เมตตาค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์เหมือนกันนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะนอกจากเราได้ลงยัน เศรษฐีแล้วก็ยันศาสตร์ตัวเลขแล้วในกระเป๋าสตางค์ของเราที่เป็นโลโก้นะคะเราได้ใส่โลโก้เป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งที่มีรูปดวงตาฟาโรห์อยู่ข้างในไม่แน่ใจเห็นชัดไหมนะคะก็ถ้าสังเกตก็จะเป็นรูปดวงตารานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึงโอเคเห็นชัดเจนแล้วก็จะเป็นรูปดวงตาราที่มีสายลากลงมาจากดวงตา อันนี้เป็นลักษณะของดวงตาอียิปต์นะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นเครื่องรางที่จะช่วยดึงดูดเงินดึงดูดโชคลาภเห็นได้จากซินแสหลายท่านนะคะแนะนำให้เอาแบงค์1ดอลลาร์สหรัฐนะคะพับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะแล้วให้เอารูปดวงตาราหันมาไว้ด้านนอกของกระเป๋าสตางค์ซึ่งเป็นลักษณะเหมือนเครื่องรางที่จะช่วยดึงดูดเงินดึงดูดโชคลาภนะคะซึ่ง ดวงตาฟาโรห์นี่เป็นดวงตาแห่งเทพเจ้าซึ่งถือได้ว่าเป็นดวงตาที่ได้รับความ นับถือเป็นดวงตาที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะซึ่งแบรนด์ของเราก็นำดวงตารานี้ใส่ไว้ด้านนอกของกระเป๋าสตางค์ให้เลยแล้วก็เป็นโลโก้สีทองด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเป็น สัญลักษณ์ที่เป็นมงคลเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสากลนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะในกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะเราก็ได้ทำเป็นพิเศษเลยนะคะขออนุญาตไม่แน่ใจว่าเห็นชัดเจนไหมนะคะเป็นตัวจับซิปอันนี้เราสั่งทำเป็นพิเศษเลยนะคะเป็นเครื่องหมาย infinity ด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ ไม่แน่ใจเห็นชัดเจนไหมนะคะเครื่องหมาย infinity เป็นเครื่องหมายดึงดูดเงินดึงดูดโอกาสดึงดูดช่องทางทางด้านการเงินมาให้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดถือว่าเป็นเครื่องหมายสากลนะคะแล้วเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐอันนี้เหมาะสำหรับคนค้าขายนะคะก็จะดึงดูด เงินทุกสกุลเข้ามาให้ในกระเป๋าสตางค์ถือเป็นความมงคลนะคะ กระเป๋าสตางค์ของเราใบยาวนะคะจะมีสายคล้องขออนุญาตนิดนึงนะคะสายคล้องนี้สามารถถอดได้นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็ท่านไหนที่บางช่วงอาจจะรู้สึกไม่อยากได้สายคล้องเราก็เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดดูให้ดูด้านในนะคะ ด้านในซิปจะเป็นแบบนี้นะคะก็จะลื่นมากเลยนะคะก็จะขอโทษเพลิน ตรงตัวล็อกแบบนี้นะก็แน่นอนค่ะเราก็ใส่ตัวจับซิปแบบนี้ให้นะคะแล้วกระเป๋าสตางค์นะคะตรงตัวจับซิปอันนี้เราใช้วิธีการยิงเลเซอร์นะคะเครื่องหมาย Infinity และ S ดอลลาร์สหรัฐ ตรงที่ตัวจับซิปนี้ถือว่าเราได้สั่งเป็นวัสดุแบบพรีเมียมเลยนะคะเพราะต้องการความแข็งแรงและอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากเราใช้สายคล้องนะคะก็เลยสั่งทำเป็นลักษณะกุญแจที่สามารถใส่สายคล้องได้เลยไม่ต้องมีห่วงเพิ่มเพื่อความสวยงามนะคะซึ่งก็แน่นอนค่ะก็กระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นลักษณะมีซิปรอบอันนี้ตามหลักฮวงจุ้ยนะคะค่ะด้านในของกระเป๋าสตางค์ถ้าพูดถึงในเรื่องของฮวงจุ้ยก็จะมีช่องใส่บัตรจำนวน8ช่องลักษณะแบบนี้นะคะด้านนี้4ช่องแล้วก็ด้านนี้4ช่องนะคะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น ช่องสำหรับขอโทษค่ะ ช่องสำหรับใส่เหรียญก็ถือว่าง่ายๆสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่า ลักษณะการใช้งานสามารถที่จะใส่ความจุค่อนข้างจะเยอะนะคะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะใส่ เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะคะใส่มือถือได้เลยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่ธนบัตรความจุเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแนะนำเลยนะคะว่าถ้าใส่ธนบัตรอันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ส่วนตัวนะคะเผอิญเกิดวันเสาร์ก็เลยใช้สีแดงขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูนะคะ แป๊บนึงนะคะ นิดนึงนะคะถ้าใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ก็สามารถใส่เข้าไปได้ ทั้งใบเลยนะคะขออนุญาตเวลาใส่เงินนะคะเอาบริเวณด้านหัวนะคะใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์นะคะก็สามารถใส่ได้เยอะทีเดียวนะคะก็อันนี้ก็ประมาณ50ใบนะคะก็น่าจะได้ประมาณ200ใบนะคะความจุของกระเป๋าสตางค์ซึ่งปกติเราก็จะประมาณนี้นะคะค่ะนี่คือลักษณะของกระเป๋าสตางค์สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะอ๋อลืมบอกไปนะคะว่าลูกค้าที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะคะเราจะ ส่งมอบคลิปพิเศษวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นให้นะคะค่ะถ้าสนใจกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะทักมาได้ที่ LINE ID รับทรัพย์นะคะซึ่งกระเป๋าสตางค์ของเราช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะใบสั้นนะคะใบสั้นจะราคาใบละ 1,965 บาทนะคะใบยาวโอ้ขอโทษพูดผิดค่ะใบสั้นราคาใบละ 1,565 บาทนะคะใบยาวราคาใบละ 1,965 บาทนะคะ ลืมบอกนิดนึงกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ เราจะมีข้างหลังให้นะคะ ข้างหลังนี่สามารถใส่พวกสลีปหรือบัตรอะไรที่เรารู้สึกว่า เราไม่ต้องการจะใช้ละ แต่เนื่องจากเป็นพลังงานที่ไม่ดีนะคะ ก็เอาไว้ข้างนอกของกระเป๋าได้ก็ลึกทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบสั้นและใบยาวของเราสนใจทักมาได้นะคะ แล้วพบกันที่ LINE ID รับทรัพย์ค่ะ